เอ้าสวัสดีครับ วันนี้พบกับ shogun bye channel นะครับผม วันนี้ก็จะไปสอนโหลดเกม euro truck simulator 2 นะครับ เวอร์ชัน1.3 จุด อะไรเป็นหนึ่งเวอร์ชันอะไรวะ 1.3.1 ครับ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ให้ไปโหลดเอานะครับ นี่ครับ กดทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ผม กดลิงก์ที่ กด ด้านล่างแล้วให้กดนี่ดาวน์โหลดต่อไปนะครับ กดเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นเด้งให้ดาวน์โหลดนะครับจะกดเป็นตัวอย่าง รอสักครู่ครับ นี่ครับ เด้งขึ้น ให้กดเริ่มดาวน์โหลดไป นะครับผม แต่ผมโหลดมาแล้วนะครับ โหลดเสร็จนะครับ ให้ไปที่ตรงที่ดาวน์โหลดอะ ตรงที่เราดาวน์โหลดไว้ นี่ ดาวน์โหลดไว้ปุ๊บ ก็กดคลิกขวาแล้วแตกไฟล์เลย สักครู่ครับ ก็รอไป รอสักครู่นะครับ โอเค จะเสร็จแล้วนะ 98 แล้ว 90 แล้ว 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 โอเค เมื่อแตกไฟล์เสร็จแอคเข้าโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์มานะครับ เดี๋ยวพอคลิกเข้าไป ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับปึ๊บแล้วกดเข้าไป แล้วกดที่เกม Euro Truck Simulator 2ปึ๊บ ให้เราดับเบิลคลิกตัวนี้นะครับนี่ Euro Truck Simulator 2 1 3 1 นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ติดตั้งเสร็จนะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จนะครับผม หาไฟล์ตัวเกมนะครับที่เราติดตั้งไว้ โอเค ปึ๊บ นี่นะครับ หาไฟล์เราติดตั้งอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เข้าไฟล์ตัวเกมที่เราติดตั้งไว้ เดี๋ยวพวกคลิกเข้าไปครับ นี่ครับก็ หาไฟล์ที่เราติดตั้งเกมไว้อะพูดง่ายๆซะ กดเข้าไปนะครับ ให้ถึงหน้านี้ก่อนนะครับ ถึงหน้านี้ปุ๊บ ตอนนั้นเราติดตั้งหน้านี้ใช่ไหมครับ แล้วกดที่แคกปุ๊บ แล้วกดเนี่ย bin ปุ๊บ Windows 8 ไอ้86ปุ๊บ Windows สามารถเล่น Windows ใคร32 บิตก็เล่นได้นะครับ 64 บิตก็เล่นได้ เข้ามาถึงหน้านี้ปุ๊บ เรากดตรงไฟล์ตัวเกมนะครับ เดี๋ยวพวกคลิกเข้าไป ปุ๊บ ถึงหน้านี้ปุ๊บ ให้ลากอันนี้เข้าไป นะครับ แต่ผมไม่ลากนะครับ ผมลากเข้าไปแล้ว เพื่อแคกนะครับ แล้วลองเข้าเกมดูนะครับ โอเค โอเค วิธีลง mod นะครับ กดที่ หน้านี้นะครับ แล้วกดกลับปุ๊บ เห็นไหมครับ mod แปลว่า mod นะครับ กดเข้าไป อันนี้คือ mod นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้กดตรงนี้มาเอกสารปุ๊บ กดเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ ก็กดที่ Euro Truck Simulator 2 แล้วกดที่ mod ปุ๊บ ที่จริงอันนี้จะโล่งหมดเลยนะครับ ที่จริงอันนี้จะโล่งหมด แล้วให้ลากเข้าอันเนี้ย mod เนี่ยลากเข้าไปในนี่ ที่จริงตัวนี้ว่าเดี๋ยวว่านี่ ที่จริงตัวนี้ว่างหมดนะ ให้เอาอันเนี้ยในเนี้ยลากเข้าไปในนี่ copy ก็ได้ ตัดก็ได้ แล้วแต่ ลากเสร็จปุ๊บแล้วลองเข้าเกมดู นะครับ ก็เป็นวิธีอันเสร็จสิ้นนะครับผม แป๊บนึงนะ delete ออกก่อน นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะสอนโหลด mod มานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม อย่าลืมเข้าไปกิจกรรม กันด้วยนะครับ คลิปแรกนะครับผม เราเข้าไปในช่องผมนะครับ แล้วอ่านดู นะครับ โอเค วันนี้ขอ ลาเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ เอ้ยอย่าเพิ่งนะครับ ก็ลองเข้าเกมดูก่อนนะ ถ้ามีปัญหาก็สามารถทิ้งไว้ได้ เอ้ย เขียนข้อความไว้ใต้คลิปได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม บ๊ายบาย